สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่รนครับพบกับผมกับ King เราเลนครับผม นี่คือเกม Genshin Impact ครับผม เป็นเกมที่มาแรงสุดในปีที่แล้วและปีนี้ก็มาแรงสุดเหมือนกันนะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ลองเล่นดูครับผม ถ้าชอบเกมแนวที่มีในเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ลองเล่นเกมนี้ดูนะ คือถ้าไม่ชอบเล่นเกมกับคนอื่นเนี่ยเล่นเกมคนเดียวก็ได้เกมนี้เป็นเกมที่เราสามารถ เล่นกับเพื่อนได้ คือต้องบอกกันว่าเกมไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ ต้องมีมือถือที่มีสเปคนิดนึง เกมนี้ภาพสวยมากเป็นเกมเราจัดทีมเนี่ยเราต้องเปิดหาตัวละครแล้วก็มาอัปเกรดทีมของเรานะ ในตัวเกมเนี่ยจะเล่นในเรื่องเป็นหลัก ซึ่งในเรื่องเนี่ยน่าติดตามมากๆอยู่แล้วสำหรับใครที่ ชอบอ่านชอบเล่นในเรื่องเนี่ยลองเล่นเกมนี้ได้ครับผม แล้วเพื่อนๆเนี่ย จะสนิทกับ เอ็น พี ซี ในเกมแน่นอน จะผูกพันกับ เอ็น พี ซี ในเกมแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะจะมา ทำข้อมูลคร่าวๆให้กับสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับใครที่แบบ อยากเริ่มต้นที่จะเล่นเกมนี้ แต่ไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยวันนี้จะมาทำข้อมูลคร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ต้องทำหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างเนี่ยคือวันนี้จะมาทำคลิปให้ดูนะว่า เริ่มต้นเล่นเกมนี้นะต้องทำอะไรบ้างนี้ ผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในจุดนี้ แต่ว่า สำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเริ่มต้นเล่นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นไกด์ให้ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะไม่ได้มาบอกว่าต้องทำอะไรบ้างเท่านั้น แต่ว่ามีกิจกรรมเทพๆจาก Codashop มาแนะนำครับผม ซึ่งเว็บ Codashop เนี่ยเป็นเว็บเติมเงินสุดเทพที่อยากแนะนำให้รู้จักนะ ถ้าใครที่อยากสบายใจเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย สามารถเติมเงินผ่านเว็บ Codashop ได้ด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเริ่มต้นเล่นเกม Genshin Impact เนี่ยอยากจะเติมเงินเกมสักเล็กน้อยเนี่ยสามารถเติมเงินผ่านเว็บ Codashop ได้ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่น เติมเท่าไหร่ก็ได้ เราจะรับโบนัสสองเท่านั่นเองนะ ตอนนี้คือไม่ได้มาบอกเทคนิคเท่านั้น แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเล่นเกมนี้ แล้วก็อยากจะลองเติมเงินเกมนี้บ้างเนี่ย หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วอยากลองเติมเงินเกมนี้บ้างเนี่ย วันนี้มี กิจกรรมเทพๆจาก Codashop มาแนะนำครับผม ซึ่งตอนนี้ทาง Codashop เนี่ยมีโปรโมชั่นสุดเทพให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าเราเติมครั้งแรกเราจะรับโบนัสสองเท่านะในทุกจำนวนการเติมเลย แต่ถ้าเราไม่ได้เติมครั้งแรกเนี่ยเราก็ยังได้รับโบนัสอยู่นะ รายละเอียดทุกอย่างนะอยู่ใต้คลิปผมจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้นะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเติมเงินด้วย วิธีการเติมเงินเกมเพื่อรับโบนัสสองเท่าเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะเด้งมาสู่หน้านี้ อันดับที่หนึ่งก็คือต้องกรอก ไอ ดี เกมแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะ ไอ ดี เกมเราสามารถไปคัดลอกได้ที่ตัวเกมอยู่แล้ว แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อย เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกด้วย ต่อมาวิธีที่สองคือเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมในเกมนะ ขั้นตอนที่สามคือชำระเงินเราสามารถชำระเงินได้หลากหลายช่องทางนะ ใครที่มี TrueMoney Wallet ก็สามารถชำระเงินผ่าน TrueMoney Wallet ได้ หรือว่า ซิม เอ เอส ดี Tag หรือว่า TrueMove S ก็ได้ด้วย แล้วก็ ผ่านแอปธนาคารต่างๆ ได้หมดแล้วผมที่เซเว่นเองก็ได้ด้วยนะ มีหลากหลายช่องทางให้เราเลือกชำระเงินได้ ขั้นตอนที่สี่คือเราต้องใส่อีเมลของเรานะ แล้วก็กดสั่งซื้อตอนนี้ กดยืนยันแล้วก็ทำการชำระเงินครับผม แล้วทางเว็บเนี่ยจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เรานะ ทางข้อความแล้วเราก็กรอกตามนั้น ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับผม ถ้าเติมเงินผ่านซิมก็เลือกเครือข่ายครับผม แล้วก็กดเบอร์ของเราดำเนินการต่อ และจะมีข้อความส่งมาที่เบอร์แล้วก็ผมแล้วก็กดสร้าง แล้วมันก็จะเด้งสู่หน้านี้อย่างอัตโนมัตินะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเข้าเกมมาแล้วเนี่ย คือ ให้เราเนี่ยเล่นตามเกมแล้วผม เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะดำเนินในเรื่องให้เราอยู่แล้วนะ คือตัวเกมจะพาให้เราเล่นในเรื่องอยู่แล้ว และนี่ถึงเอ่อแรงสิบ แรงผจญภัยสิบนะ ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้คือเลเวลตัวละคร อันนี้คือเลเวลยี่สิบเนี่ยคือเลเวลตัวละครนะ ส่วนแรงผจญภัยเนี่ย กดตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ แรงผจญภัยสิบสอง เจอไหมตรงนี้ ให้เราเล่นให้ถึงแรงผจญภัยสักสิบ แล้วเราสามารถทำอะไรหลายอย่างได้คือบางคนเนี่ยอยากโหดก่อนแล้วค่อยไปเล่นโหมดในเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ซึ่งภายในตัวเกมนี้คือเล่นไม่ยากถ้าชอบเกมแนวที่มีในเรื่องเนี่ย เกมนี้สมควรเล่นกับผมเพราะว่าเป็นเกมแนว เล่นในเรื่องเป็นหลักนะ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าสมมติว่าถึงแรงผจญภัยสักสิบแล้วเนี่ยคือสามารถทำอะไรหลายอย่างได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำแนะนำก็คือ ให้เราทำภารกิจรายวันกับผมคือตรงนี้กดไปตรงแผนที่แล้วก็ ตรงสีม่วงๆนี้ อันนี้คือเราสามารถทำได้และเราจะได้ ค่าพลัง เอ็กซ์ พี เยอะมาก สิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ สิ่งที่แนะนำก็คือให้ทำภารกิจประจำวันกับผมนี่ เราสามารถทำอันนี้ได้ คือไอตัวภารกิจนี้จะอัปเดตใหม่ๆทุกๆวันนะ คือเราสามารถเข้ามาทำทุกวันได้ เราสามารถทำได้สี่ครั้ง ก็คือเราจะได้ของเยอะมากนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ด้วย อันนี้ยิ่งแนะนำเลย ถ้าไม่อยากเล่นในเรื่องก่อนเนี่ย แต่ถ้าต้องการแรงผจญภัยให้อัพเร็วๆเนี่ย ให้เล่นในเรื่องก็ผม แต่ว่าถ้าไม่อยากแบบ เล่นในเรื่องก่อน อยากเทพก่อนเนี่ย ก็สามารถมาทำอันนี้ได้ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่แนะนำนะ อย่างเช่นตรงนี้จัดการ monster นี่เสร็จแล้วหนึ่งก็คือจะเหลืออีกสาม ยิ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคือไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแนะนำให้ทำภารกิจรายวันอันนี้ก็เพราะว่านอกจากเราได้ของแยกแล้วนะจากจากการทำภารกิจแล้วเนี่ยถ้าเราทำครบเนี่ย เราสามารถรับของได้เลยนะคือได้ เอ็กซ์ พี เนี่ยเยอะมากครับผม ไอตัวภารกิจประจำวันเนี่ยคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคือเราสามารถทำได้อยู่แล้วเนี่ยก็คือผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ยคือสามารถทำได้อยู่แล้ว ทำลายหอคอยอ่าได้ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ คือเราไม่จำเป็นต้องจำกัด monster ก็ได้ แต่เราให้กำกำจัดเพราะว่าเราจะได้ เอ็กซ์ พี ด้วย นี่มาถึงแล้ว จัดการสไลม์อย่าลืมนะสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินเกมนี้สามารถเติมผ่านเว็บ Codashop ได้ คือเราจะได้ คูณสองได้เองนะ อย่าลืม <laughs> อย่าพลาดกิจกรรมเทพๆอันนี้ สามารถเติมผ่านเว็บ Codashop ได้ ลิงก์ใต้คลิปนะ โอเค โอเค เลยอันสุดท้าย อันนี้คือเราทำมาอันที่สามแล้ว นี่ถึงแล้ว อันนี้คือ ถ้าทำอันนี้เสร็จก็คือเราสามารถทำภารกิจรายวันเสร็จแล้วนะอันนี้ นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องทำ ถ้าคิดอะไรไม่ออกว่าจะทำอะไรก็คือ ทำวันนี้กับผมภารกิจรายวันเนี่ย คือมันจะให้ของเราเยอะมากๆนะ ได้ทั้งค่า เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินโมนาต่างๆ คือได้ของไอเทมเยอะมากๆ อย่าลืมมาทำตรงนี้ นี่โอเค โอเค What's up bro นี่เรียบร้อย อันนี้คือคำขอเราก็ทำเสร็จแล้วนะประจำวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเล่นเกมแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อเนี่ย คือสามารถทำคำขอได้ คำขอเนี่ยคือ วันหนึ่งเราสามารถทำได้สี่ครั้งนะ คือจะมีสี่ภารกิจให้เรา พอเราทำเสร็จเนี่ย คือแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ย คือจะมีของแยกให้เราอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราทำครบทั้งหมดสี่อันเนี่ย คือเราสามารถไปรับของเพิ่มเติมได้ ถ้าเราทำคำขอเสร็จก็คือมารับตรงนี้เราจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากนะ เมื่อกี้ก็คือรับไปแล้วก็คือ จากด้วยสิบสองเนี่ยคือตอนนี้เป็นแรงผจญภัยสิบสามแล้ว อันนี้คือสิ่งแรกที่แนะนำให้ทำ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อ คือปกติถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคือจะเล่นในเรื่องเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่อยากเล่นในเรื่องเป็นหลักเนี่ยสามารถมาทำคำขอประจำวันได้ คือแต่ละวันเนี่ยจะมีสี่อันนะ เราสามารถทำได้ คือแต่ละครั้งเนี่ยคือเราสามารถทำได้แล้วก็มีของแยกให้อยู่แล้ว ภารกิจแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราทำครบทั้งสี่อันเนี่ยเราสามารถมารับของได้มารับ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมได้ตรงแรงผจญภัยตรงนี้ คือจะได้ของเยอะมากๆ อันนี้คือสิ่งแรกที่แนะนำให้ทำนะ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการหาเงินครับผม ซึ่งในเกมนี้คือค่าเงินของเกมนี้คือระบบโมนานะ เป็นค่าเงินโมนาสำหรับใครที่แบบเข้าเริ่มต้นเกมอาจจะยังไม่เจอปัญหานี้ แต่ถ้าแรงผจญภัยเราสูงขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราเจอปัญหานี้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็คือฟาร์มไว้ตั้งแต่ต้นๆก็ดีครับผม อันนี้ เราสามารถดูได้ตรง map ได้ก็คือ คือถ้าแรงผจญภัยสิบเนี่ยคือจะมีขึ้นอยู่แล้วนะอันนี้ ที่เป็นสีเหลืองทองนี่ก็คือ เราสามารถฟาร์มเงินได้ ฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ใช่ได้แค่เงินนะ ได้ เอ็กซ์ พี ด้วยมาดู คือไอ้ตรงสีเหลืองทองนี่คือเราสามารถมาฟาร์มได้อยู่แล้วนะ ก็คือเรามาฟาร์ม monster อย่างเดียวก็ได้ เพราะถ้าเราฟาร์ม monster เสร็จแล้วเนี่ย คือจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมา เราสามารถรับได้นะ แต่ว่าจะเสียค่าพลังงานนั่นเอง นี่ ได้เงินมาหนึ่งหมื่นสองพันกับได้ค่าพลังงาน เอ็กซ์ พี ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็คือสำหรับใครที่ ไม่อยากจนในอนาคตเนี่ยสามารถมาฟาร์มเงินได้ เจอไหมเราเสร็จที่หนึ่งก็จะมีโผล่โผล่ไปอีกที่หนึ่งใน map หนึ่งนะเราสามารถฟาร์มได้ ถ้าเรามีพลังงานมากเท่าไหร่ เราก็สามารถฟาร์มได้มากเท่านั้นนะ อันนี้คือแนะนำ สำหรับใครที่ในอนาคตเนี่ย คือผู้เล่นใหม่อาจจะไม่เจอตอนนี้ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ย เราจะเจอการอัพของ การอัพอาวุธต่างๆ หรือว่าการอัพอะไร artifact ต่างๆเนี่ย คือเราจะเจอปัญหานี้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเงินเยอะๆไว้ อันนั้นคือดีที่สุดครับผม นี่เห็นไหมเมื่อไหร่ทุกครั้งที่เราตีเสร็จเนี่ยจำกัด monster เสร็จเนี่ย ไอ้ดอกไม้นี่ก็จะขึ้นมาเราสามารถรับได้คือเราไม่รับก็ได้นะบางทีเนี่ยเราอยากจะฟาร์มแล้วเฉยๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะแต่แนะนำให้รับมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ของเยอะกว่า ตอนนี้อาจจะได้แค่ในหมื่นสองแต่ว่ายิ่งแรงผจญภัยเราสูงมากเท่าไหร่โลกเลเวลสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้เพิ่มตามโลกของเราด้วย นี่คือสิ่งที่แนะนำให้ทำเป็นอันดับที่สองนะอันนี้ถ้านอกเหนือจากการทำภารกิจประจำวันแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรต่อเนี่ยสามารถมาฟาร์มเงินเก็บไว้เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยการอัพตัวละครการอัพของต่างๆอัพเกรดตัวละครต่างๆทุกส่วนเนี่ยคือมันใช้เงินโมนาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะให้ความสำคัญกับเงินโมนาในเกมนี้ด้วยสิ่งต่อมาคือนอกเหนือจากการหาเงินโมนาแล้วคือสิ่งที่อยากให้ทำเพิ่มเติมก็คือคืออันนี้ มันจะลงคล้ายๆกันแต่ว่าจะได้ของแตกต่างกันนะก็คือ ถ้าเป็นเงินโมนาเนี่ยมันจะเป็นสีทองใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยนี่คือที่แนะนำต่อไปนะ มันจะได้สมุดสมุดอันนี้ก็คือเราสามารถอัพตัวละครได้ด้วยโคตรเจ๋งอันนี้อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยจะได้ค่า เอ็ก พี ด้วยนะ เห็นไหมเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคือจะมีดอกไม้ขึ้นมาเหมือนกันนะแต่สิ่งที่เราจะได้แตกต่างกันก็คือของ ไอ้สมุดเล่มนี้คือเราสามารถไปอัพตัวละครเราได้คืออัพเลเวลตัวละครนะ เกมนี้จะแยกกันระหว่างเลเวลตัวละครกับ rank ผจญภัยนะคือตัวละครเราเนี่ย จะเลเวลแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่แยกมาอย่างชัดเจนก็คือ rank ผจญภัยกับเวลตัวละครนะอย่างเช่นตอนนี้ rank ผจญภัยแค่สิบสามแต่ว่า เลเวลตัวละครเนี่ยไปยี่สิบแล้วนะอย่างต่อมาที่แนะนำให้ทำก็คือมันจะมีพวกคล้ายๆ อารมณ์ dungeon ถ้าพูดถึงเกมแบบธรรมดาทั่วไปคือมันจะคล้ายๆอารมณ์ dungeon น่ะ เราสามารถไปฟาร์มพวกนี้ได้ คือแต่ละด่านเนี่ยคือบางด่านก็ยังไม่ปลดล็อกนะคือ <laughs> เราต้องไป ฟาร์มให้ rank ผจญภัยเราเลเวลขึ้นก่อนสิ่งที่อยากให้ทำแนะนำอันนี้คือแนะนำเลยนะสำหรับใครที่แบบ มีเลเวลพอสมควรแล้วเนี่ยอยากปั้นตัวละครในเทพแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเล่นในเรื่องแล้วแล้วยังเอาชนะพวก พวก monster ไม่ได้นะแนะนำให้ปั้นอันนี้คือเราสามารถได้รับของพวกอย่างเช่นตัวนี้ พวก artifact อันนี้คือมันสำคัญมากๆนะบางคนเนี่ยพลังน้อยแต่ไม่รู้จะอัพยังไงคือ artifact เนี่ยก็คือสำคัญมากๆคือตอนนี้ใส่มั่วไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีของอะไรมาก ในในอนาคตจะเปลี่ยนแน่นอน ซึ่งอยากให้ทำต่อไปก็คือมาอัพ artifact อันนี้เราสามารถไปฟาร์มได้ ก็คือตรงนี้กดดูตรง map ได้ เราสามารถ teleport ได้อยู่แล้วนะอันนี้ มันอารมณ์คล้ายๆ dungeon นะแล้วเราก็ฟาร์มของเอาในนี้ คือถ้าเราจบ dungeon เมื่อไหร่ จบภารกิจใน dungeon เมื่อไหร่ เราก็สามารถได้รับของพวก artifact อะไรอย่างนี้ ยิ่งเลเวลเราเอ่อยิ่งเราลงมากเท่าไหร่เนี่ยแล้วมันปลดล็อกใช่ไหม เราจะได้ของตาม เลเวลที่เราเอาชนะได้ นี่เห็นไหมเมื่อเราท้าทาย dungeon สำเร็จเราจะได้ของตามนี้ ครั้งแรกอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าพอเล่นไปนานๆเนี่ยก็จะสนุกกับมันเองนะนี้ ดูได้ของโคตรเทพ อย่าลืมว่าผมสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือทำภารกิจประจำวันนะ ถ้าเรามีเงินน้อยเนี่ยไปฟาร์มเงินก็ได้ไปฟาร์มของก็ได้ แต่ถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ยสามารถมาลง dungeon ได้ อันนี้คือแนะนำนะ คือนี่คือข้อมูลคร่าวๆของการเล่นเกมนี้สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำกับผม อันนี้คือแนะนำนะ ถ้าไม่อยากเล่นในเรื่องก่อนเนี่ยก็คืออันนี้คือสิ่งคร่าวๆที่อยากแนะนำให้ทำเป็นอันดับแรก แต่โดยปกติทั่วไปเป็นเป็นผู้เล่นใหม่ทั่วไปเนี่ยก็คือจะเล่นโหมดในเรื่องอยู่แล้วนะ แล้วก็ อัพเลเวลตัวละครเราจากตรงนั้นนะ คือในเรื่องมันสนุกมากเกมนี้อย่าลืมอ่านกันด้วยครับผม มันน่าติดตามมากๆนะ แต่ถ้าเราเล่นในเรื่องแล้วก็สู้แทบไม่ไหวแล้วเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มตามตามพวก dungeon ต่างๆได้ คือมันจะมีบอกแล้วนะ คือบาง dungeon นะคือแต่ละวันเนี่ยจะมีของที่แบบให้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ เราสามารถ มาดูได้ อย่างเช่นอย่างเช่นตรงนี้ยังไม่ปลดล็อกจะได้ของเจอไหม นี่ artifact เราจะได้ของแต่ละอย่างคือแต่ละ dungeon คือจะได้ของไม่เหมือนกัน สามารถมาดูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาลงตรง dungeon ครับผมจะได้ของหนักมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆเล่นขนาดถึงเอ่อเล่นในเรื่องแล้ว ถ้าเป็นสายในเรื่องก็ตามเถอะ เวลาเราเล่นในเรื่องไปสักพักเนี่ยเราสู้พวก monster ไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่าอัพตัวละครในเทพอย่าลืมมาลง dungeon ครับผมอันนี้แต่ว่าลง dungeon จะอัพตัวละครได้ก็ต้องไปฟาร์มโมนาด้วยให้เงินเยอะๆนั่นเองนะ อันนี้คือสิ่งที่แนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าใครที่อยากให้ทำคลิปเพิ่มเติมอะไรก็สามารถเม้นบอกกันได้ครับผม อย่าลืมครับผมสำหรับใครที่จะเติมเงินเกมไม่อยู่แล้วเนี่ยสามารถเติมเงินผ่านเว็บ Codashop ได้ เพราะว่าเราจะได้ คูณสองเองครับผมเติมเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะนี่คือเทพมากๆจะได้คูณสอง ถ้าอยากเติมเงินคุ้มๆเนี่ยสามารถเติมเงินผ่านเว็บ Codashop ได้ เพราะว่าตอนนี้ Genshin Impact เนี่ยสามารถเติมเงินผ่านเว็บ Codashop ได้แล้วนะ เรื่องความคุ้มค่าเรื่องเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสบายใจได้วางใจ Codashop ได้ครับผม ลิงก์ใต้คลิปนะ ส่วนเรื่องรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยรายละเอียดการเติมเงินครั้งแรกได้คูณสองเนี่ยสามารถดูได้ใต้คลิปจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะอันนี้สามารถดูเพิ่มเติมได้ โอเคคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่อยากได้เกมอะไรเนี่ยอยากให้ทำคลิปแนวไหนสามารถบอกกันได้ผมสำหรับคลิปนี้ เจอหน้าผมบ๊ายบาย See you again my friend.